เราคุณเรียนไปด้วยทำไปด้วยแล้วที่สำคัญคลาสนี้จะมอบเงินให้พวกเราทุกคนด้วยแบบนี้ดีไหมครับ
ดี
ถ้าดีปรบมือครับผม นั่นแหละผมจึงบอกว่าวันนี้นะครับไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรมาก็ช่างนะครับ เราจะต้องรู้ว่าถ้าเราทำเราไม่ได้เงินทำไหมครับ
ไม่ทำ
ต้องสอนความเข้าใจก่อนนะครับว่าผมเองนะครับไม่ได้เห็นแก่เงินนะ ไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดทำแล้วไม่ได้เงินก็ไม่เห็นแก่ใครคือกัน เป็นเหมือนผมไหม แสดงว่าเราเป็นคนหน้าเดียวกัน คือหน้าอะไรครับ
หน้าเงิน
ถ้างั้นเรามาดูก่อนนะครับว่านะครับเราคือใคร เราคือวิน Winner World Group นะครับอ่านพร้อมกันครับ
Winner World Group ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
อันนี้เราเข้าเลยประถมมัธยมแล้วก็ขั้นต้นเรียบร้อยเนาะเราสามารถอ่านหนังสือได้อยู่เนาะโอเคอ่านพร้อมกันครับ หนึ่งสองสาม
Winner World Group ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเพื่อรวมสมาชิกพัฒนาสมาชิกผู้ที่มีใจรักในธุรกิจเครือข่ายขายตรงผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นด้วยการเรียนรู้ด้วยการทำงานด้วยการร่วมกันวางแผนงาน ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาและเราเชื่อว่าเราจะสำเร็จไปด้วยกันทั้งทีมและเราจะชนะไปด้วยกันทั้งทีมเพราะเราคือ Winner World
เย้ เราจะต้องฝึกอ่าน เพราะอะไรครับนี่คือพันธกิจของพวกเรา ดับเบิลยู จี เพราะเราจะทำให้เหนือมากกว่าธุรกิจเครือข่าย เราเป็นคนเครือข่ายผมเองทำงานอย่างอื่นไม่เป็นลองไปทำแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จยากมากครับ ผมเคยไปค้าขายนะครับไปจับงานวัดได้ตัวหนึ่งนะครับรู้จักกับเจ้าอาวาสได้ที่ฟรีมาไม่ต้องไม่ต้องมัดจำล่วงหน้าค่าที่สิบวัน หกพันห้าร้อย บาท ตกวันละหกร้อยห้าสิบบาท ผมจะไปขาย ผมมองว่าผู้คนวันนั้นอุ๋งอิงมาอุ๋งอิงมาคนต้องแน่นวัดแน่นอนเลยต้องขายดีเป็นไทเทน้ำเทท่าเลยตัดสินใจไปขายครับ ขอโทษครับขายทั้งคืนตั้งร้านตั้งแต่สี่โมงเย็นแดดเปรี้ยงเปรี้ยง กว่าจะตั้งเสร็จหกโมงเย็น